ไปต่อกันที่จังหวัดตรังนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง เตรียมเรื่องของรถบรรทุกน้ำช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยแล้งค่ะ นายบุญเล้งโล่สถาพรพิพิธ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเปิดเผยว่าอบจ.ตรังค่ะ เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ โดยเตรียมรถบรรทุกน้ำขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตร สองคัน เพื่อบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภค ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำ นอกจากนี้ยังสำรวจแหล่งน้ำที่ตื้นเขิน เพื่อนำรถแบ็คโฮไปทำการขุดลอกให้มีความลึก แล้วก็มีน้ำเก็บไว้ใช้ ซึ่งที่ผ่านมาทำการขุดเจาะบ่อน้ำตื้นไปแล้วกว่า ห้าร้อย บ่อ และตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมาทำการขุดเจาะไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย บ่อ เนื่องจากปีนี้สถานการณ์ภัยแล้งมาเร็วกว่าปกติค่ะ
ค่ะทั้งนี้หน่วยงานหรือประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือในการขุดเจาะฟื้นบ่อน้ำตื้นนะคะ สามารถแจ้งมาได้ที่อบจ.ค่ะ ซึ่งขณะนี้คิวการเจาะยาวไปถึงสิ้นปีเลยค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ หากพื้นที่ไหนได้รับความเดือดร้อนมาก ก็จะนำเข้าคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือเป็นกรณีเร่งด่วน โดยสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด สอง หก สอง ค่ะ
ค่ะ ในกรณีเร่งด่วนก็สามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์นี้โทรไปขอความช่วยเหลือเรื่องของน้ำกันได้นะคะ แต่ว่าคิวก็จะยาว <laughs> นิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเร่งด่วนก็จะช่วยได้เลยทันทีค่ะ